สวัสดีค่ะ clpcar รถไฟฟ้านะคะ วันนี้นะคะต้นอ้อจะเตรียมรถนะคะ ไปส่งที่ปากช่องโคราชบ้านเราเองค่ะ รุ่นนี้นะคะคือรุ่น M ศูนย์ สี่ นะคะ เป็นรุ่นพวงมาลัยยอดฮิตเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะเบามากนะคะในการขับค่ะ ส่วนคันเร่งนะคะ เบรกค่ะ ขับเหมือนรถยนต์เลยนะคะ ไฟนะคะ มีหน้าจอดิจิตอลค่ะ วิทยุนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตบน้ำฝนนะคะ อ่านะคะค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะปรับเป็นกระดะกระบะได้เหมือนเดิมค่ะ เป็นกระบะได้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนตรงท้ายนะคะก็เป็นกล่องเก็บของค่ะนะคะ ก็เปิดโดยกุญแจค่ะ นี่ค่ะ กระจกนะคะเป็นกระจกแท้นิรภัยค่ะ มีกระจกข้างนะคะ สามารถปรับได้นะคะค่ะ รุ่นนี้นะคะข้างหน้านั่งได้สองที่นั่งนะคะ ข้างหลังนั่งได้สองที่นั่งค่ะ เป็นสี่ที่นั่งนะคะค่ะ ทีนี้นะคะลูกค้านะคะปากช่องโคราชนะคะ เตรียมรับรถได้เลยค่ะ ทางเรานะคะจะมีไปส่งแล้วก็สอนการใช้งานถึงหน้าบ้านเลยค่ะ วันนี้นะคะต้นอ้อลาแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ